สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนสมองสบอนเด้อ ที่เข้ามารับชมส่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้อง จ้อย ป๊าดเธอ
สบายดีป้าลุงมากดไลค์กดแชร์ช่องแม่เบ้อเด้อขอบคุณล่วงหน้าเด้อป้าลุง
จมยังลูก <laughs> พี่น้อง แม่
สวัสดีป้าลุงมากดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลเด้อป้าลุง
เห็ดปวกหน่อยเนาะ
ขอบคุณล่วงหน้า มาคุยให้น้องๆกินเด้อป้าลุง
พี่น้อง แม่มีได้เห็ดปวก เห็ดปวกมีแต่ดอกงามๆ ไปบ่แก้ว ไปบ่ กูน่ะบ่จักหมองเห็ดออกนี่แหละ ได้
คนเอาคน
พากันล้างเห็ดปวกพี่น้องว่าดังบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวนะเขาจะสิพา ไปก็บอกจะบ่ได้จักดอก อันนี้ห้องไม่มีพี่น้องได้ประมาณ2 โลนี่แหละ2 โล 3 โลนี่บ่จ๊ะ
เอาไปขายไปได้
โย
ป้า
เอาไปขายก็บ่ได้กินแล้ว
เอาไปขายจักโลหนึ่ง
ก็จะบอกละผ่อนคักผ่อนแหน่ พากันล้างเห็ดปวกพี่น้อง มาไม่น้องไม่ล้าง เอาบ่วงนะเฮ้ยขูด บ่วงนะขูดง่ายกว่า ป้าเห็ดปวกไม่มีว่าเก็บ หลับทราบอยู่ว่าซะ
บักน้ำมันมีปลา
โพดโพ เอาเกลือใส่แล้ว มาแล้วพี่น้องถ้าแม่มาได้บ่
บ่เห็นจริงอย่างนี้เนี่ย
พี่น้องถ้าแม่น่ะบ่ได้เฮ็ดพี่น้องได้หน่อไม้มาแกงตอนเที่ยงอีกอะ
เฮ้ยหน่อไม้ไหล
นั่นหน่อไม้ไหล
เฮ็ดก็ได้เท่านี้แหละ
เฮ็ดอะไรไง
หน่อไม้ไผ่ก็เอาสองอันน่ะ
เอาไป
ก็น้ำมิแต่หน่อไม้ไหลอย่างเดียว
ใส่ส่งให้ได้กว่า
นางแก้วเพิ่นน่ะแซ่บเฮ็ดอันนี้นะ
ค่ะ
เฮ็ดขาของเอามาจีป่นเนาะ
ค่ะพี่น้อง
หน่อไม้ไหลอันนี้หน่อไม้ไหลล้วนๆเลย บ่ได้มีหน่อไม้ไผ่หน่อไม้
พอดีเฮาอันแกงตอนเที่ยงเนาะ หน่อไม้ไหล แกงแซ่บ
หน่อไม้ไผ่เบิดตัวนี้แล้วนี่หน่อไม้ไหลเบิด
เตี้ยได้
ๆนะส่งตรงนั้น
มีบ่
ยังพากันล้างเห็ดป๊าดเห็ดมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เฮานะเหมาะหากับหาเห็ดอันนี้
หาเห็ดละโงกนี่
มันจังสิมี
พี่น้อง ไอ้
เห็ดอันนี้
สิกขึ้นด้วยเห็ดปวก
ไปหนึ่งกินแซ่บ แซ่บ
พากันล้างเห็ดปวกพี่น้อง
นี่เลย นี่แค่นี้
นี่เฮา
เห็ดมันใหญ่
เห็ดมันใหญ่
แม่แล้วตัวบ่เห็นเนี่ยก็หมดอันนี้เฮ็ดหมู
เจ้าว่าเขาเอาบ่จ๊ะ เห็ดปวกมันมีแต่ดอกงามๆมันมีบ้านนำเบาะเนี่ยนะ
เออ มันยังอันนั้นเด้อ มื้ออื่นน่ะ มื้อแลงนั้นมันยังออกอยู่
ตอนสิค่ำๆ เฮาไปเลาะโลด ซั่นได้บ่ทันเขาเจ้า
ตัดบ่อย
ถ้าสิค่ำๆ น่ะบ่ทันเขาเจ้า ล้างน้ำนี่ล้างสองน้ำสามน้ำ ซั่นใด มันสิบ่สะอาดพี่น้อง เบิ่งน้ำในหัวเพิ่นน่ะ
อาแก้ว
แก้ว แก้ว อาแก้วเขาโดนขัง อาแก้ว อาแก้วโดนขัง อาแก้วโดนขังไง บอก อาแก้วโดนขัง
สบายดี สบายดี
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
พอดีอับเลยพี่น้องเอ้ย นั่ง หากว่าอยู่ซื่อๆ แล้วจะได้พอกระลุก
เด็กน้อย
พ่อกับลูกนี่ สามีเบิ่งในผมหั้นนะ ยาวแท้ๆ แต่จะบ่ตัด
สบายดีพี่น้อง ไปหาเห็ดก็บ่ได้ ได้แต่หน่อไม้ไล่
ได้แต่หน่อไม้ไล่ ได้แต่หน่อไม้ไล่
จักบ่เห็นหุ่ง คือมันบ่มีเห็ด
ใส่แว่นตาขยายหน่อยไป
นี่แหละ ต้มไม้ต้มจะออกไป
ทีมงานล้างเห็ดเฮา
สบายดีพี่น้อง
จั๊วะใส่หน้า
ล้างเห็ดเด้อ
ผัดชื่อสีแดงๆ ออกมาบ่ จากเห็ดขาวเป็นเห็ดแดงบ่ ทีมงานล้างเห็ดพี่น้องเอ้ย
เห็ดอันนี้คันอยากได้หลายนะ ไปหาขึ้นทำ
อ้าว
ลุงไปหาอยู่
ผู้พี่บ้าขึ้นทำผ้านี่ก็ตื่นทำผ้าอยู่
กินดอกข่อย
เป็นหยัง
อยาก อยาก
ข่อยสิไปหามาให้กินอยู่
ย้านท้องแตก
ทีมงานล้างเห็ดพี่น้อง ไอ้เจ้ยนะ ขูดปาดเอาบ่เลย ขูดเอาคือเพาะนะครับ
มันว่าเล่นเล่น บื้น
ทีมงานล้างเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกแม่มีสมโพขยาย หักในบ่อนอุ้มจะลังคองน่ะ เที่ยวไปหาได้ก็บ่เห็น
ในตาดนะ ในตาดน่ะเขาก็ไปวานนี่ ไปมื้อนี้เขาเก็บ
ในภาคนั่นเด้ แถวก็เคาะพู้นเด้
เมื่อวานนี้ก็พ่นบ่จักเลย เมื่อวานนี้ก็พ่น
คุยที่เราก็บ่เห็น
ที่รอแต่
ต้องสีหล่อก็บ่เห็น ที่หล่อ
ที่รอก็บ่เห็น
คือจังว่าบ่คุยที่จิโร่
แต่ห่วยเขาขุดแตกแป้นหมด แต่ดอนกลางนะก็เขาขุดเนี่ยมันจะรอมันขึ้นไป
ตอนนี้กำลังล้างเห็ดอย่างม่วนอย่างมันเลย ขูดตีนเห็ดพี่น้องเอ้ย ผู้ดีแกงแซ่บซั่น มีอาถ่านใส่ไฟแน่ร้อย
คนเขาขี้แต่เห็นเห็ดเนาะ
เด้
แสดงว่าบ่ได้ ขี้ล้วนๆ
สามัคคีกันล้างเห็ดปวก เพื่อล้างผู้เดียวนะ เพื่อสิเบิดได้เนี่ยนะ ยังบักหลายหนึ่ง ยังประมาณโลปลายพุ้น
เห็ดของเห็ดจูม เห็นบานน้อยเดียวแล้วก็หันไปจูมแล้วก็
หุ้ย อยากไปเห็นเด้หมู่นั่นน่ะ เนาะ
โอ้ย ในบ่อนอันเขาเก็บก่อนกูเห็นเก็บ มันบ่ได้มีใบตอง บ่ได้มีใบไต่เป็นเออ
เออ อยู่พุ้นก็บ่ได้มีใบตอง อยู่แถวนากิโต
โทรศัพท์เขียวเลย
มันในหนทางคักแน่ เห็ดน่ะ
โทรศัพท์เขียวบ่แม่นเอาไปแลกกับถุงนะบ่
หนทางได้แม่ หนทางบ่ค่อยรอทางเขาไปทางบ่อนเจ้หน้าไม่เด่นนั่น ทางเขาไปบุงนั่น
มีแมมอยู่นะครับ
ทางเขาไปทางบ่อนนั่น เขาตึ๊บตึ๊บก็ย่างนั่น
ขูดเป็นขูด ขูด
ทางเขาไปแหละ
ตอนเก็บก็มันได้พี่น้องเอ้ย
ทางข้างในเห็ดน่ะ
ตอนล้างก็มัน หลายคนล้าง ถ้าล้างผู้เดียวแล้วก็โง่หันโง่หนีนั่น
แนมหาแล้วมันสิกินนำบ่
มันบ่กิน คือว่า
สิย่างกินคนเดียวแล้วก็
บ่เห็นตะเวน บ่เห็นตะเวนค่ะ แต่เก็บเห็ดโลด ชีวิตหิวข้าว
เขาขังไว้ ตะเวนมันอยู่ครับ
ออกมาเห็นป้าโทมันบ่ว่าแต่เช้าเด้อ
10 โมง
ขังไว้แต่มันอยู่คัก
10 โมงอยู่
นอนลีนๆ
แกงเละ
สิได้ดอกเขาเลย ได้ดอกเขา
คือว่าพอดี
ไปตายก็ได้
แล้วปนหนก
เฮ็ดยังบ่เข้มกันเลย
อาแก้วเอ้ย กินอีหยังลูก
วานเนี่ยเสียแต่มันบ่หลาย วานนี่ค่ะ เสียแต่มันบ่หลาย
ผมไม่มีหั้นนะ ไปหมุนป่าเห็ดพุ้น เป็นร่อน เป็นร่อนพี่น้อง บ่อยากเห็นร่อนนี่ <laughs> บ่อยากเห็นร่อนเด้
บ่ พอแต่ว่ามันบักมาย่างเด้ในบุงเด้ข้างนั้นน่ะปิว
ในเกาะนะบ่มีติ
ที่มันเปื้อน
พี่น้อง เบิ่งนางมีกับพ่อหั้นนะ ใส่เสื้อหั้นนะ เด้อเหอะอยู่ สีเดียวกัน
ไอ้เกียวคือบ่ใส่
นางมีเนี่ยเป็นลูกเอื้อย
คือบ่ใส่นำกันเนี่ย
ลูกผู้ใหญ่ แต่ว่าใหญ่ ใหญ่สมชื่อ ใหญ่กว่าเอื้อย ใหญ่กว่าแม่อีก เขาไปนำกัน เขาว่าเอื้อยกับน้องนี่ แม่กับลูก แล้วที่สองคือเฒ่ากิด
เมื่อวานน่ะลูกลำไพอ้อเลย
เห็นยัง
ยะงงเงงงงเงงเป็นที่
พาดลูกลำไพนะ
ไปได้ยังบ่ได้แล้วอยู่ ยังเหลืออีกโลหนึ่ง สอง สี่ ห้าคนล้างพี่น้องเอ้ย โถดโพเห็ดแม่มีขยาอยู่
สิเมือบ้านอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ได้ยินอยู่นะ ถาม
สบายดี
สบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่บัวไลเด้อ ขอบคุณล่วงหน้า
โดย
เกี่ยวฝากไหม